ชัดเจนว่าที่สะใภ้แสนล้าน วิวชวินเผยค่ำคืนที่น่าจดจำยกให้เบลล่าเป็นผู้จัดการส่วนตัว ดูแลทั้งคิวงานและหัวใจคอนเสิร์ต พี เอ แอล เอ็ม วาย คอนเสิร์ตทำบุญหวังผล ของนักร้องสาวปามี่อีฟปานเจริญจบลงไปอย่างสวยงามและเต็มไปด้วยความประทับใจโดยงานนี้มีการสร้างเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิด จากแขกรับเชิญพิเศษนางเอกสาวเบลล่ารานีที่พาแฟนหนุ่มวิวชวินมาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอสดๆ บนเวทีคอนเสิร์ตทำให้บรรยากาศของงานนั้นยิ่งน่าจดจำยิ่งขึ้น จากจบการแสดงวิวชวินได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านโซเชียลมีเดียว่า Night to Remember Late by Palmy ไอ จี Always Legendary ค่ำคืนที่น่าจดจำ พร้อมทั้งระบุว่าการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้เพื่อการกุศลและเชิญชวนให้ทุกคนร่วมบริจาค เพื่อสร้างอาคารใหม่ให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี โดยการบริจาคสามารถทำได้ผ่านรายละเอียดในภาพสุดท้ายของโพสต์ ในโพสต์ยังได้มีการแจ้งเตือนว่าทุกคนในเนื้อหานี้คือมืออาชีพ ที่มีการแสดงบทบาทในสถานการณ์ที่ได้รับการเตรียมมาแล้ว ซึ่งไม่มีส่วนไหนที่สะท้อนเหตุการณ์ หรือความสัมพันธ์ในชีวิตจริงเพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจว่าเป็นการแสดงเท่านั้น ซึ่งในแคปชั่นวิวยังบอกอีกว่ามีปัญหาใดๆให้ติดต่อผู้จัดการของตนนั่นก็คือเบลล่า รานี